กิดเรื่องใหญ่นะครับ FC ครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วนะครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว FC ครับ โอ้โห ตายแล้วครับ งานนี้ เกิดเรื่องใหญ่ครับ เมื่อนะครับ อีบุรันนะครับ ออกมาด่า FC อีดำนะครับ ชื่อคงโคยนะครับ ชื่อคงโคย เป็น FC ของอีดำนะครับ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับ พี่คงโคยนะครับนะ ก็มาช่องผมอยู่บ่อยๆ คือล่าสุด FC ครับ เกิดเรื่องใหญ่ ข่าวใหญ่ ข่าวใหญ่ครับ เอาแล้วครับ งานนี้นะครับนะ โอ้โห ป้าบานะครับ หลุดเสียสติไปแล้วนะครับ ป้าบานหลุดเสียสติไปแล้วครับ ตอนนี้ครับ หลังจากที่นะครับมาคอมเมนต์นะครับ หลังจากที่พี่คงคุยเข้าไปคอมเมนต์นะครับ นะ บอกว่าป้ายานด้วยความเคารพนะครับ อย่าเอาพ่อแม่คนอื่นไปด่าไปว่า ป้ายานก็ไม่สนใจครับ ออกมาบอกคงคุยว่าตราบใดที่ไหลนะครับ มันยังด่าฉันได้ ฉันก็สามารถเอาพ่อแม่มันไปด่าได้ อ้าวไหลมันด่ามึง มันไม่ได้ด่าพ่อแม่มึง จริงไหม จริงป่ะ เออ จริงไหมครับ นะครับ พี่คงโคยนี้ต้องบอกว่าเขาก็ไปทุกช่องนะ ช่องผมเขาก็มาดีนะ ผมมาทักแกนะ FC ครับ แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมวันนี้อียานหลุดขนาดนี้ มึงด่า FC นะครับ FC มึงด่า FC คงโคยได้ยังไง FC ดำได้ยังไง มึงทำอย่างนี้มึงไม่ให้เกียรติดำ หูตายแล้วมึง นะ FC ครับ ตายแล้ว หัวจะปวดแล้วครับ นะครับ หัวจะปวดทุกท่าน หัวจะปวดครับ เมื่อป้าบานะครับ หลุดเสียสติไปแล้วครับ คุมตัวเองไม่อยู่นะครับ หลังจากที่กินยาดองเสือ 11 ตัวเป็น 1 ขวด ก็มีอาการค่อนข้างที่จะฟุ้งซ่าน ค่อนข้างที่จะหนักนะ บุหลันค่อนข้างที่จะหนักนะครับนะ นะครับ ก็โอ้โห ตาย พี่คงคุยเขาไปคอมเมนต์ดีๆ ด้วยความเคารพ อียานบอกว่าถ้าพูดอย่างนี้ ถ้ามาคอมเมนต์อย่างนี้ไม่ต้องเคารพนะคะ นะ อ่ะ เดี๋ยวฉันจะปักหมุดแล้วก็ฉันก็จะเอาคุณออกไป ไปบล็อกอีกแล้ว นิสัยสันดานบล็อกรับไม่ได้ รับสิ่งที่พี่คงคุยพูดไม่ได้ มึงเป็นอะไร กูถามมึงหน่อยสิ มึงเป็นอะไร พี่คงคุยเขามาดีๆ มึงมาพูดอย่างนี้ได้ยังไง มึงไม่ให้เกียรติเขาเลย นะ อีนี่สุดยอดครับ อีบุหลันนี่สุดยอด ผมไม่เคยเจอใครแบบนี้มาก่อนนะครับ บุหลันของแท้ครับ ด่า FC แล้วครับ ตอนนี้นะครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับ แตกกันแล้วครับ ตอนนี้ด่ากันแล้วครับ <coughs> ถ้าคุณมาอย่างนี้คุณไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ถ้ามันด่า คือไอ้ไหลมันด่ามึง มึงก็ด่าไหล มึงไม่ต้องควรที่ไปด่าพ่อแม่ นะครับ พี่คองโคยกูงานเข้าเลย นะอีนี่ไม่แยกแยะเลย นะครับ FC สามารถไปได้ทุกช่อง มึงไม่แยกแยะเลย นะครับพี่คองโคยเขาเข้าไปดีๆแล้วมึงไปด่าเขาทำไม ฮะ มึงไปด่าเขาทำไมกูถามมึงแค่เนี้ย เขาเข้าไปช่องมึงดีๆนะ เขาไม่ได้เข้าไปก้าวร้าวเขาไม่ได้ไปอะไรนะด้วยความเคารพนะเนี่ย เขาอุตส่าห์พิมพ์มาด้วยความเคารพป้าบุหลันฟันหลอ นะดีนะครับเขาไม่เข้าไปคอมเมนต์ว่าด้วยความเคารพป้าบุหลันจังไรนะครับดีนะครับเขาไม่คอมเมนต์อย่างนี้เขาคอมเมนต์ว่าด้วยความเคารพป้าบุหลันไม่สมควรที่เอาพ่อแม่คนอื่นไปแฝงนะครับ นะคะ แค่นี้เป็นเรื่องเป็นราวเลยสิครับ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตเลยทุกท่านผมงงหมดแล้วครับเกิดอะไรขึ้น นะครับเกิดอะไรขึ้นนี่คือนิสัยสันดานของอียานของอีบุหลันนะครับ FC ครับ FC ดำมึงก็ไม่เว้นมึงด่าไปทั่วเลย มึงคุมตัวเองหน่อยดียานมึงไม่คุมตัวเองอะมึงหลุดอะมึงเหวอเหมือนมึงเหวอเหมือนมึงเหวอเหมือนมึงรั่วเนี่ยมึงรู้ว่าบูมน้อยจะฟ้อง17เนี้ยนะครับเหมือนมึงเหวอใช่ปะ ประกาศบูมน้อยฟ้อง17ตุลาคมนี้โอ้โหพี่น้องเอ๋ย บันเทิงเริงใจแล้วครับพี่น้อง สนุกสนานงานนี้ สนุกสนานบันเทิงเริงใจ นะเจ้าข้าเอ๋ย หัวจะปวดหัวจะปวด นะหัวจะปวด บันเทิงเริงใจแล้วจ้า รู้ว่าบูมน้อยจะฟ้อง17นี้คุมตัวเองไม่อยู่หลุดแล้วจ้า นี่แหละคืออีบูรัน บรรลัยลิง นะครับ นักเขียน ก๊อปงานเข้ามานะครับสิครับวันๆไม่ทำอะไรก๊อปงานเขาแล้วก็อ้างว่าเป็นผลงานของตัวเองนี่ครับคือบูรัน นะครับนะครับ ไม่สมควรที่ไปด่าพ่อแม่เขาจริงไหม จริงป่ะ นี่คือไม่รู้จะพูดยังไงกับมันแล้ว ผมไม่รู้ว่าสรรหาคำไหนพูดกับมันแล้วนะครับอีบุรันเนี่ยนะครับ เขาเข้าไปดีๆพี่คงโคยเข้าไปดีๆมึงเป็นอะไร ดามมึงเตือนหน่อยโว้ยแม่มึงหลุดไว้ดามโว้ย แม่มึงหลุดแล้วโว้ย แม่มึงอาการหนักไว้ดำเว้ย ตอนเนี้ย มึงคุมแม่มึงหน่อยเว้ยแม่มึงไม่ไหวแล้วตอนนี้ เก็บทรงไม่อยู่แล้วไปด่าพี่คงคุยแล้วกูชีวิต เกิดงานใหญ่แล้วงานนี้เกิดเรื่องใหญ่แล้ว กู ไหนสิครับพี่คงคุยเขาเข้าไปดีๆนะครับก็คือด้วยความเคารพอะนะดีเขาไม่ด่าด้วยนะครับนั่นน่ะ เอาเข้าไปห้อยเสร็จนะครับไม่พอใจเขาอีก นี่คำแบบจำไว้คนแก่ไม่มีเหตุผล นะคนเรายิ่งอายุมากยิ่งทำตัวเหมือนเด็ก <coughs> นะ ไหนสิ คนเราเวลาอายุมากอะ สมองยิ่งเหมือนเด็ก นะครับ ชอบบิดชอบอะไรนะครับสี่ นี่นะครับ คงจะได้ข่าวแล้วว่าบูมน้อยจะฟ้อง 17 นี้ก็คงจะรั่วไปแล้ว นะครับนะออกมาเล่นเรื่องกูถูกปิดสร้างรายได้ก็ไม่เป็นไรก็ไม่ว่ากัน จริงว่าอีจริงว่าอีบุหลัน ใช่ปะ เออ ใช่ปะอีบุหลัน นะครับ เพราะฉะนั้นฝากไว้มึงคิดด้วยนะบุหลัน มึงควรมีสติ ถ้ามึงไม่มีสตินะบุหลัน มึงแย่งานเนี้ยกูบอกเลย อีเวนจังไรไปด่าเขา นะครับโคงโคยเขาก็มาดีๆ มึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยอีเวน อีช้างขย่งยิ้ม อีหน้าไม่หลบตูด อีหน้าไม่หลบหมอยนะครับนะสัตว์มึงก็ไม่สมควรจะเอาพ่อแม่ใครไปด่า มึงจะด่าใครมึงก็ด่าไปจริงวะเออ มึงไม่ใช่มึงมาแบบนี้ กูดูทรงแล้วมึงเนี่ยอาการหนักนะเนี่ย นะ มึงเนี่ยค่อนข้างที่อาการหนักนะ โอ้ยตายแล้วพี่คงคุย ไปด่า FC ดำแล้วชีวิต นะ ด่า FC ดำแล้วกูหัวจะปวด ชีวิตอย่าง อีบูรัน ไม่มีความเจริญนี่ที่ฟังนะ อีบูรันนะครับ ชีวิตมันจะไม่มีความเจริญถ้ามันยังทำตัวแบบเนี้ย ใครจะไปคบมันแล้ว ผมคนหนึ่งไม่เอาหรอก มีแต่อีดำนะคบเนี่ยพาอีดำพังอีก ใช่ปะ เนี่ยพาอีดำพังอีก ชีวิตอ่ะโอเคทุกท่าน ไม่อยากจะอะไรกับมันเยอะ ตั้งแต่มันรู้ข่าวว่าบูมน้อยจะฟ้อง17นี้มันคงจะหลุดอ่ะ นะพี่คงโคยสู้ครับพี่นะ อ่ะ